ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า คืนสุดท้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับต้นและการ สองเพื่อนสนิทที่ชอบเดินทางไปตามสถานที่รกร้าง และเก็บภาพบรรยากาศ เพื่อนำมาทำคอนเทนต์แนวลี้ลับลง ยูทูบ คืนหนึ่ง ทั้งสองได้รับคำแนะนำจากพี่เดี่ยว เพื่อนรุ่นพี่ที่เคยทำงานเป็นไกด์ในพื้นที่ ว่ามีบ้านร้างหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ในซอยลึกของหมู่บ้านเก่า เป็นบ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่คนหายไปอย่างไร้ร่องรอย การลังเล แต่ต้นกลับตื่นเต้น อยากไปสำรวจทันที โดยเหตุผลว่า ถ้าที่ไหนเฮี้ยนจริง เราต้องไปเก็บภาพมาให้ได้ คืนนั้นทั้งสามจึงนัดกันตอนห้าทุ่ม หน้าทางเข้าหมู่บ้านร้าง บ้านหลังนั้นตั้งอยู่สุดซอย สภาพเก่าโทรม จนดูเหมือนพร้อมที่จะพังลงมาได้ทุกเมื่อ ประตูไม้หน้าบ้านผุพัง เปิดอ้าออกเล็กน้อย เหมือนเชิญชวนให้พวกเขาเข้าไป พี่เดี่ยวเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของหญิงสาวชื่อน้ำ เธออาศัยอยู่คนเดียว และเป็นคนที่แทบไม่มีใครรู้จัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอหายตัวไปโดยไม่มีใครพบศพ คนแถวนี้บอกว่าเธอยังอยู่ในบ้าน พี่เดี่ยวพูดขึ้นเสียงเบา ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก ฮ่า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  ต้นหัวเราะเบาๆ งั้นก็ต้องเข้าไปดูให้เห็นกับตาแล้ว ทั้งสามเดินเข้าไปในบ้าน โดยใช้ไฟฉายสองทาง มีรอยคราบดำประหลาดติดอยู่กับพื้นผนัง และบรรยากาศข้างในก็ดูเย็นกว่าปกติ ทั้งที่ไม่ควรจะเย็นขนาดนี้ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากชั้นสอง ราวกับมีใครกำลังเดินอยู่ การกระซิบพร้อมจับแขนต้นแน่น มีคนอยู่ข้างบน ต้นไม่เชื่อเรื่องผีมากนัก เขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย พร้อมกลับพูด ใครอยู่ข้างบนครับ เรามาแค่ถ่ายคลิป ไม่ได้มายุ่งอะไรนะ ไม่มีเสียงตอบรับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บันไดไม้เก่าๆเริ่มมีเสียงเอียดเอียด เหมือนมีใครกำลังเดินมา ไฟฉายของพี่เดี่ยวเริ่มกระพริบ ส่องเห็นเงาคนยืนอยู่บนสุดของบันได เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาวซีด แทบจะเห็นซี่โครงของเธอชัดเจน ต้นรีบหันกล้องไปถ่าย แต่เมื่อเขามองผ่านหน้าจอ เงานั้นก็กลับไม่มีอยู่จริง กานต์เริ่มใจเสีย พอแล้วเว้ย ออกไปเถอะ แต่ต้นกลับพูดขึ้นว่า เดี๋ยวขอถ่ายอีกนิดเดียว ทันใดนั้น ไฟฉายก็ดับพรึบ บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืด เสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังจากรอบตัว เสียงกระซิบเบาๆ อย่าไปเลย อยู่กับฉันเถอะ ทันใดนั้นไฟฉายของพี่เดี่ยวก็ติดขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นว่าต้นหายไป ต้น ต้น กานต์ตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบรับ พวกเขาวิ่งขึ้นไปชั้นสอง พบว่ามีห้องหนึ่งเปิดออกเพียงเล็กน้อย ด้านในมีเงาตะคุ่มของคนกำลังยืนนิ่ง ไม่ขยับ กานต์รีบคว้าแขนต้น แต่ทันทีที่สัมผัสตัว เขากลับรู้สึกเย็นเฉียบ กลับกันเถอะพี่เดียวพูดเสียงสั่น แต่ต้นก็ค่อยหันกลับมาหาพวกเขา ใบหน้าของเขาซีดขาว ดวงตาไร้แวว ริมฝีปากเผยอขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแปลกไปจากเดิม ฉันจะอยู่ที่นี่ แล้วร่างของต้นก็ถอยหลังเข้าไปในความมืด พี่เดี่ยวกับการก็รีบพากันวิ่งหนีออกจากบ้านทันที โดยไม่กล้าหันหลังกลับไปมองอีก รุ่งเช้า กานต์และพี่เดี่ยวกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้งพร้อมตำรวจ แต่พวกเขาไม่พบต้น ไม่มีร่องรอยของเขาเลย ไม่มีแม้แต่กล้องถ่ายรูปที่ต้นถือ ที่แปลกที่สุดคือ ตำรวจบอกว่า บ้านหลังนี้ร้างมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เจ้าของเดิมหายตัวไป กานต์ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขากลับไปเปิดคลิปที่ถ่ายเมื่อคืน พบว่ามีภาพต้นเดินเข้าไปในบ้าน แต่ไม่มีภาพของเขาอีกเลย หลังจากเข้าไปในห้องนั้น และในช่วงท้ายของคลิปมีเสียงกระซิบเบาๆ มันไปอยู่กับกูแล้ว <laughs> และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ